วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ในขณะที่รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีชินวัตรกำลังเรียกร้องและรณรงค์ให้ทุกฝ่ายเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาวิกฤตน้ำท่วมซึ่งสถานการณ์ในขณะนี้หลั่งไหลไปทุกทิศทุกทางเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคเกษตรและสุดท้ายก็คือภาคอุตสาหกรรมซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักทหารระดมสรรพกำลังทั้งหลายลงไปช่วยประชาชนอย่างเต็มที่ภาคเอกชนทุกแห่งทุกหนต่างร่วมระดมกันร่วมช่วยรัฐบาลตามที่นายกยิ่งลักษณ์ขอร้องแต่เป็นที่น่าแปลกใจไม่เห็นเงาของคนเสื้อแดงและโดยเฉพาะในด้านกลับกันยังเห็นแกนนำนปชเดินสายไปเปิดหมู่บ้านคนเสื้อแดงเปิดอำเภอคนเสื้อแดงสวนทางกับความต้องการของนายกรัฐมนตรีแล้วอย่างนี้จะไปขอความร่วมมือจากคนอื่นได้อย่างไรครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน